สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับ ตอนนี้เขาเคลียร์พื้นที่นะครับ ทำห้องให้พี่ชายนะครับ เขาเอาเข่าออกจนเอาตู้ออก ขอบคุณยายหลุย หนุ่มใหญ่ใจสปอร์ตนะครับผม
โอ้ยมาเป็นแน่เด็ก
ที่มันเป็นงูเจาะเดียวก็
บ่เห็นหน้าจะดอก นะครับหนูเจาะหมดโอ้ยมึงไง ตายตายแน่นี่
ที่เจาะ
ไม่ก็ปวกกินไม่ได้นี่บ่แมนบ่บ่แมนนะ
แล้ว
เออบ่ไหวบ่ไหวนั่น
เอามาเลี้ยงเด้อบ่ครับ ไม่
เออ เขาก็พันเมด
เฮาเตรียมความพร้อมนะครับ
แต่คนสิออกทางใดแหละ ว่าบ่เป็นแหละ
หนูบ่
งู
งู
เออ
งูอยู่ไส
งูหันแล้ว
อย่าว่า
ว่าหยัง
คือบ่ใส่เกิบพอติ้วหะเอ้ยงูกัดขาได้หะ
งูยังงูช้า
เกิบ
งูช้าแล้วอยู่สิ
ว่าข่อยแล่นเด้อข่อยงู
หันออกคือกันเด้อ
ฮะ
กูก็บอกกล้าคือกันแหละ
เอ้ยนี่หองูบัด
ห่วยบ่มีจะได้หกปันเนาะ
อันใดบ่เอาเขี้ยถิ่มบ่ได้เนาะบาดนี่เนาะ
น้ำเจ้าเด้อ
หนูก็กัด
สิเฮ็ด
โอ้ยซาตัดเนี่ยเขาเฮ้ยหนวกหู
แล้วตัดลงมา
เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่
มักในคนขยัน
เอาค้อนไปนำ
ก่อนแท้เอาไปฟาดเลย
มาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาก่อนเรียกมึง เอาใหม่เอามาเรียกมึง
ก่อนจะเอาไป
ก่อนเอาไปใช้
อ๋อได้ใช่เอาไปโอ้
บ่ มาส่งกันมาแล้ว
เพิ่นเอาไปให้โป๊ะ
มันสิออกทางใดเดี๋ยววะ
ยัง
งู
เอาใส่ซองนะ
ตัวใหญ่บ่
ไงแล้วเว้ย
ฮะ
ห้อยต้มอิ่มแล้วเว้ย
อย่าว่า อีหลีบ่พอ
ไปตั้งน้ำมันนะไม่เผ็ดนะ
ตัวเป็นบ่เด็กหน่อยบ่
ค้อนนำมัน
เดี๋ยว
กระสอบแต่ละสอบ สองอันก็พอแล้ว
พอแล้ว
เอาไว้กลางที่อันหนึ่งพอ เออไว้กลางอันหนึ่ง ฝากเอาไปซีให้มันหมด
โอ้ยจะบ่หมดเลย
<laughs>
มันจะได้ละ
ที่มันเบิดสิห่วยที่มันเบิดสิกินหยังหมดเนาะ มันก็อยากข้าวเหนียวบ่เป็นคนไทยกันบ่
ตอนนี้สิ่งที่แล้วก็คือกินเนาะ
บ่ ยะตี
หึ
เฮ้ยปวดเขากันยะตี
เกือบเกือบมาดิเกือบเกือบเกือบ
บ่ เกือบซบบ่
นี่ดิเกือบซบนี่เอาบ่
บ่ พยะตีนเนาะได้ปวดเขาออกมา
อืม ว่าใส่กะละมังบ่
ปวดทีนี้แหละ ของเขาหลีกเนาะ
อืม
มันกินเมื่อไหร่ได้
หมดเลยมันว่านี่
ย่าง
เหลือประมาณ10 ศอก ผ้าปิดปากก็บ่ใส่ได้บ่ไอ้ติ๋ว
ไปได้สูขี้นู้ได้
ขี้ฝุ่นขี้หยังโอ้ยเนาะ ทางแล้วเถอะ
ไปก็โรงพยาบาล
อืม
มันให้เต็มเลย
คันว่าโรงพยาบาลข่อยเมื่อยแล้วเด้อข่อย
มาสิ
เปิดไว้ไหมได้ก่อน
ไปโรงพยาบาลปั๊บนี่ก็ห่วยเขาชาก็ถีบแล้วได้
เชื้ออันนี้ เขาแถมนำมันสี่ซอง
ไม่หมดนั่นล่ะ
เดี๋ยวที่กันเลย
โอ้จะได้เดี๋ยวบัดกู
หึ
จะได้กูมัน
เป็นหยัง
ยางงูตัวเนาะ
โอ้ย หนีดอกข่อย
เดี๋ยวเอาตัวนี้มาให้ก่อน
งูช้าเลย
นี่บอกเอาตัวนี้มาก่อน
แม่
อือ
ตัวเล็กสอบแตกจะได้หรอ
เนาะสอบแตก
งูกินเนาะ
อืม บัดนี้อันข้าอยู่มีแมวมา
โอ้ยแมวว่าสิทันมัน แมวเจ้าบ่ แมว เดี๋ยวจะสอบ
โอ้ยอันนี้ก็ โอ้
กูเลยชม
ยังเอาไว้ยังอยู่
มันชอบในกู
หึ
มันเขาไหน
แม่น
ไปทางมันดอก
พอดี
แล้วก็มันขาเทียนสองต้น
มื้อแรกจัดให้เราเจ้า6 ขวด
ว้าย
<laughs> คันฉีดเหรออะไรเนี่ย ขนาดไป
อย่ามาหลอกกันนะเหยาะเยะ อย่าหลอก
กินหลอดไปเลย
อืม
โอ้ยขาตึงหนึ่งขา
ยังหกขวด ว่ามันเมดเองอีกวันว่ามันน้อยๆ เป็นตลาดตลาด
มันขาดอันนั้น
ขาเสียเสียขา
โอ้ยแม่นออกหาเจ็ดข่อยบ่ เขาบ่ต้องถามถึงเลยแหละ
คือบ่ซื้อ67นำ
คือได้เลขเต่า
ว่าเต่าก็สร้างแล้วแต่มันถูก
ถือมือนั้นพอดีมาม่วนใส่มือเดียวว่าสิเอาคักๆบ่ไก่เลยโอ้ไก่แล้วเว้ยหาเจ็ดเนาะ ข่อยเห็นอยู่ข่อยก็แนมอยู่มันถ้ากลับกันได้มันก็กลับเบิดเลย
นี่จะขาดเลย
มันบ่เป็นหกเจ็ดเลย
โอ้มันขาดน้อยเดียวมันขาดน้อยเดียว
ต้นขาด
ขาดน้อยเดียว นี่มันก็ขาดคือกันอันนี้ก็ขาด หามาหยิบเอาก็ได้
ขาจะได้หนูเนาะ
อันนี้ก็ขาดน้อยเดียวนี่
หมดแล้วแล้วเฮ้ยเรา
จะเอากับข้าวไปส่งแล้วนะบัดนี้
ไปส่งแล้วเลย
เออ
เรายังอันนั้นบ่ได้เรายังมาหาหมูไปทางใด
บ่แล้วเนาะอีก6มื้อพุ่นแล้วเนาะ เฮ็ดตามกำหนดเขาตัว
ทำมือนะ
หกมือไปแล้วแถมอยู่หันอีกจักสองคืน
ห่วยแล้วสิอยู่พุ่นเลยพุ่น
ว่า
มันก็สบายนะ
เออ แล้วบอกเพิ่นว่าอยู่โอ้ยไปอยู่ยังหั่น อึดอัดคือยังหยังก็โล่งๆเจ้าบ่มักบ่ข
อืม
แม่เลยได้จ้ะ
ย่ำตกย่ำกลางคืนเจ้าก็มานอนนี้
เอาเลย
เปลี่ยนบ่
ทุบเลยย่อเลย
ทุบใส่เลยเนาะ
เคลียร์พื้นที่นะครับ ครับพี่น้องมองไว้เขา เดี๋ยวจังมากวด
แมวก็แนมซื่อๆแมวก็ดิ หนูจอเขาก็แนมซื่อๆแมวนั่น เอ๊ะเอาตัวนี้
เออขาด
แล้วเราก็เลยอัน ได้เปลี่ยน
สองเปลี่ยนตัวเขา
ไม่ได้สอบ
ตัวนี้เขาลีโก้
ปุ๋ยเด้อฮะปุ๋ยที่เอาไปใส่เขาจังได๋
อ๋อซบใส่สื่อได้เด็ ซบใส่หล
ทบไปโลด หมอเขาไปซื้อของแหงดีเพราะเขาได้ซองเขา
อืม นี่เด้ซบใส่ตัวนี้นี่
ของแหงมันตัว
ซบล้มที่สอบเป็นมันสอบเท่ากัน
เนาะเนาะ ตอบยังที่บ่
ซบซอบนั่นละซั่นเอา
อันนี้เราซบไปสื่อ เอาเลย
อันนี้บ่ ตัวนี้
บ่ใส่สอบนี่
เอาเขาบ่เอาบ่
อืม
สร้างเป็นเขานี่เย้าเขาให้บ่เอา
เอามาขอเป็นสีเด้อสีนั่น
อืม
มัดขาไว้ก่อนเลย ยังสอบสั่น
ตั้งมัน
อันนี้มันนะตั้งไว้ชื่อ
จะเอาไปสี
มัดไม้เบาต้น เบาอ่ะมัดไม้ มัดทุบเข้าไป
เอาให้ด้วยกัน
บ่ เขาให้ยังเหลืออยู่บ่
เอาให้เยอะต่อเพื่อนนะ จะเอาไปที
โอเค
ตั้งขึ้นทีนี้อันนี้จะตั้งขึ้นนี่ก็พอจะแล้วแหละ
เนาะ ตั้งขึ้นบ่
ของนอนตั้งขึ้น
เดี๋ยวเอาไปชี้แล้วเนาะ
อันเด้จบข่าว ข่าวเก่านะครับ
เอาไปชี้กับเฮียชุดทางมันบ่
เดี๋ยวกวด
โอ้ยใครกอดก็
โอเค โต๊ะเรื่องๆแดงๆเขี่ยวออกหมดเลย
ตู้บ่แค่ตู้อีกบ่บัด
เดี๋ยวตู่จังสีเหลืองก็คัดฉีดดอก
จะได้
เอาข่าวแล้วครับโอเคแล้ว
เลื่อนเขาในแล้วก็ให้เราสาบข้างนอกที่
นะ
เฮาก็บ่ ถ้าสิใส่เฮาก็เลื่อนเขาไปในก็ได้ตัวเฮาสาบเฮาก็ติดข้างนอกพี่เนาะ
อย่าง
ตู้วะเฮาออกเบิด
ออกหมดแล้ว
โอ้ยของสิเกียห้องอยู่เนาะ
แมน
โอ้มันก็ต้องเอาออกเบิดโอ้ยเนาะ
แมนออกเพิด ครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมวันนี้เคลียร์
น้อยแล้วก็มาเนาะ
9 โมงแล้วก็มา
เอาอยู่
คอยไปงานเราอยู่หนึ่ง เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์พื้นที่ทำห้อง ให้พี่ชายนะไปทำไปเรื่อยๆครับพี่น้องเอ๋ย ทำไปเรื่อยๆ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเอ้ย
ใช่แล้วบ่มาของ
เอา
อนาคต
เออเขาจะเอาไปหรอก
มาลำด้วยไปส่ง ส่งแล้วก่อน แล้วก็ไล่หนึ่งประมาณ
เที่ยงเที่ยงมากินข้าวพีเดอร์เที่ยงเที่ยง โอ้จะนอนเนาะ
เออ ออกมาดอก แล้วบาย บาย
มาบ่นอนอยู่ที่
โอ้ยนอนบ่ได้มันฮ้อน
เตียง อยู่บ้านตัวแหงโควิดหลาย
ให้บักหำนอนเด้เถื่อมันกลางเว้นมันนอน
โอ้มันมาบ่
ปล่อยมัน ในเฮือนมันเย็นของข่อย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับผม